รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
อืมอร่อย
เราเป็นคนตลกไหมโดยธรรมชาติเพื่อนเราเป็นคน
อืมเป็นคนเครียดมีตลกมาชวนผมเล่นตลกนี่ผมเกลียดมากเลยเล่นตลกเถอะหน้ามึนเหมือนคอกเคอได้ว่าเขาว่าเนี้ยเฮ้ย ไม่ไม่
เรารู้ไหมว่ามันคืออะไร
ไม่เราคิดว่าดาราฝรั่ง
อ๋อ เป็นดาราฝรั่ง
พอเงินเราเริ่มไม่มีเราก็อยากจะมาทำงานเฮ้ยไม่มีงานแต่ละเดือนอ่ะโคตรลำบากแสนลำบากอ่ะตลกกลับมาว่าพี่ว่าทำอะไรไม่ไว้หน้าตลกหน้าขายหน้าต่ำๆ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ
Club Friday Show ครับกลับมาเจอกันนะครับมาเปิดเรื่องจริงจากผู้ชายคนดังไปพร้อมกันครับวันนี้อยู่กับพี่อ้อยพี่ฉอดและแขกรับเชิญของเราเป็นนักแสดงตลกระดับตำนานที่มีวลีที่ได้ยินปุ๊บ หน้าเขาลอยมาพร้อมกับชื่อเขาเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนกรุงเทพ <laughs> หรืออร่อยแต่ผมทำยังไงก็ไม่เหมือนหรอกฮะเดี๋ยวต้องให้เจ้าตัวทำให้ดูนะฮะยิ้มหัวเราะพร้อมกับผลงานของเขามากันเยอะแยะแล้วแต่จริงๆแล้วชีวิตของเขาตอนที่ขึ้นสุดก็มีลงสุดเหมือนกันแล้วตอนลงสุดนี่สุดถึงขนาดที่เคยวางแผนฆ่าตัวตายไม่ใช่แค่วางแผนนะครับเรียกว่าดำเนินไปแล้วอ่ะยังดีนะฮะที่วันนี้รอดมานั่งอยู่ตรงนี้กับเราได้เดี๋ยวให้เขาเล่าให้เราฟังเลยดีกว่าคุณโชเล่ดอกกระโดนครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
สวัสดีค่ะพี่เชอรี่สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีครับต้องบอกว่าไม่เห็นหน้าเห็นตานานมากพอสมควรเลยนะฮะ
เห็นไม่เห็นหน้าตานานเลย
ใช่ครับผมตั้งใจบอกไม่ออกรายการอะไรอย่างนี้ด้วยไหมอ่ะ
ประมาณนั้นสองสามปีที่ผ่านมานะ
สองสามปีที่ผ่าน
ค่ะ
นี่นี่คือไม่ได้ออก
มา
ใช่
รายการแบบนี้มาสองสามปีเลย
สองสามปีนี่รายการแรก
โอ
ว้าว
โอ้ขอบคุณ
ห้ลังจากสอง
ขอบคุณมาก
มากมากค่ะขอบคุณมาก
สามปีไปนะใช่ผมรายการแรกเลยที่มา
ครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเมื่อสักครู่อ่านพยายามแล้วแต่ว่า original
ค่ะ ไม่ได้
ทำแล้วไม่
ใช่ไหม
ต้นฉบับมา
เหมือนอ่ะไม่เหมือน
ถูกคำไหนบ้างที่เป็นแบบคำของเราอ่ะ
มาคำแรกเลยนะตอนนั้นในคาเฟ่ดังมากผู้ชายน่ากลัว <laughs> นี่คำของโชเล่หนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ผู้ชายน่ากลัวคำที่สองก็คือคนกรุงเทพ
ค่ะ
อ่า
อ่าอันนี้ได้ยินเยอะ
แล้วก็คำที่สามก็คือมันมีดีอะไร
อ่า
แล้วก็มาสุดท้ายนี่ก็อืมอร่อย
ซึ่งคำเหล่านี้เนี่ยตอนนั้นมันมาด้วยความบังเอิญหรือมันเป็นการที่เราเวลาตลกเล่นกันแล้วมาแบบเฮ้ยมุกนี้มุกนี้ได้แล้วเราต้องซ้อมต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่โชเล่
บังเอิญบังเอิญเพราะว่าเวลาแสดงบนเวทีนะ
ค่ะ
จะมีความมั่นใจมากสมมติอย่างเวลาเขาให้แต่งหน้าไม่ต้องสมมุติเอาจริงแต่งจริงแต่งสวยโทเล่จะไม่แต่งให้เลอะเทอะปากมานี้จมูกมานี้ตาเขียวช้ำไม่สวยคิ้วก็โกงถอยขนตาทาแก้มทาปากเลยสวยแล้วออกมานั่งเวทีหน้าเวทีถ้าเจอผู้หญิงนั่งปั๊บก็จะสอนเขาเราเป็นผู้หญิงเราต้องวางตัวดีๆจะไปไหนต้องให้ระวังเพราะว่าสมัยนี้ผู้ชายน่ากลัวอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วพี่ดูเขาก็รับเองน่ากลัวกับผู้ชายอย่างเงี้ยก็เลยได้ขำไปเนี่ยก็เลยคำนั้นติดติดตลอดเลย
อ๋อ
จริงๆเราเห็นผลงานของพี่โชเล่มีคำที่แบบได้ยินเมื่อไหร่ก็นึกถึงผู้ชายคนนี้แต่ถ้าจะว่าไปเรารู้จักพี่โชเล่น้อยขออนุญาตย้อนถามกลับไปเลยพี่เป็นใครมาจากไหนครับเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ทำไมเริ่มถามแบบนี้มันหาเรื่องเอาจริงๆในในวัยเด็กเราเราเริ่มต้นยังไงเป็นยังไง
ค่ะ
ก็เป็นคนใต้นะจากนครศรีธรรมราช
เพราะเพราะฉะนั้นคำที่เล่นๆเนี่ยจะมีสำเนียงของคนใต้อยู่
ค่ะ
ตอนที่พูดยังไม่ชัดเลยตอนเด็กๆจากครอบครัวที่ยากจนพ่อแม่มีลูกสิบสี่คน
โอ้ยสิบสี่คน
ชายอาชีพที่หลักแหล่งนะไม่มีส่วนมากจะรับจ้างเป็นลูกคนที่สามของบ้านเวลาแม่ไปทำงานรับจ้างอย่างเช่นเกี่ยวข้าวทางใต้เขาเรียกเก็บข้าวนะครับเขาไม่ได้เกี่ยวแบบภาคกลางที่ว่าโอบมาแล้วใช้
ใช้เคียวเกี่ยว
เกี่ยว
ไม่ใช่ทางใต้ใช้แกะเก็บทีละรวง
อ๋
โอ้โห
เก็บทีละรวงอย่างนี้เลยครับ
อ
โอ้โหเลยอย่างนี้เมื่อไหร่มันจะเสร็จนะฮะ
นั่นนะสิเวลาแม่รับจ้างทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะพานี้ไปด้วยก็จะช่วยแม่ทุกอย่างครับ
ค่ะ
สภาพครอบครัวที่บอกว่าค่อนข้างแบบ ยากจนขนาดประมาณไหนคะ
โอ้โหสมมติอาหารตอนเช้านะบางทีเที่ยงแล้วก็ยังไม่ได้มีข้าวสารมาหุงนะเย็นแล้วก็ยังไม่ได้นะต้องถักอวนผูกอวนได้หกบาททำไมนั้นนะแล้วก็เอาเงินแล้วซื้อข้าวสารถึงมาหุงเวลาไปโรงเรียนไข่เป็ดฟองหนึ่งก็ต้องเอามาต้มแบ่งให้ลูกใส่ข้าวกล่องไปโรงเรียนแบ่งไข่เนี่ยเป็นสี่อัน จากลูกหนึ่งแบ่งสี่อันก็ให้ลูกเอาไปกินที่โรงเรียนตอนเที่ยงแล้วไข่เนี่ยไม่เคยได้เจียวไม่เคยได้ทอดเพราะเงินจะซื้อน้ำมันยังไม่มีเลย
อืม
โอ้โห
โอ
ใช่ถ้าได้ไข่มาก็คือต้ม
้
ทานกับน้ำปลา
ขนาด น้ำเกลือครับ น้ำปลาก็ไม่มีซื้อด้วยนะ
โอ้โห
น้ำปลาพ่อก็จะบอกว่าแพงเคยมีครั้งหนึ่งผงชูรสอ่ะแม่เขาก็อยากลองนะซื้อผงชูรสมาพ่อรู้เนี่ยถึงกับด่าแล้วก็ตีเลยนะมันเปลืองอีกอย่างนึงคนสมัยก่อนเขาจะคิดว่าผงชูรสทำจากจากกระดูกหมาใช่ไหม
อ๋อ
กินแล้วผมจะรู้อะไร
อ๋อในตอนนั้น
เขาจะว่าอย่าง
ในในในยุคหนึ่ง
ตอนนั้น
นี้
มันเป็นความเชื่ออะไร
เขา
ใช่
เยอะแยะ
เรียกแป้งหวานคือเปลืองด้วยถ้าเราซื้อเกลือได้ถุงใหญ่นะสลึงหนึ่งนะแต่ผงชูรสนี่พอนิดเดียวสลึงหนึ่ง
ใช่ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนั้นถ้าพูดตรงๆนี่คือถ้าฟังดูนี่คือลำบากมากแบบมาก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 แล้วนะฮะ
มาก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 เลย <laughs> มากจริงๆจบป
แต่เราก็ยังมีโอกาสได้เรียนไหมฮะ
สี่ พอพี่จบป สี่ นะใช่ไหมผมไม่รู้ว่าตัวเองอะร้องเพลงเนี่ยมีคนชอบนะตอนเรียนโรงเรียนนะ เวลาครูให้ไปร้องเพลงวิชาเขาเรียกวิชาขับร้องร้องเพลงมีครูชมว่าเพราะนักเรียนอะไรก็ว่าเพราะอุ้ยเขาพูดกันเยอะมากเลยอ่ะอุ้ยไอ้บ่าวมันร้องเพลงได้มันร้องเพลงดีอย่างนี้อย่างนี้ใจเราก็ชอบเต้นอินเดียอะไรอย่างเงี้ยนะเอานุ่งกางเกงกางเกงของพี่สาวกางเกงของพ่อเนี่ยจะมาตัดเป็นริ้ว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 ใส่แล้วมันจะเหมือนอินเดียห้อยๆก็จะวิ่งเต้นในตามสนามหญ้านะแล้วก็รู้ตั้งแต่นั้นเออตัวเองเป็นคนชอบเพลงอินเดียแล้วก็รอบๆบ้านก็จะเป็นบ้านคนแขกทุกเช้าทุกเย็นเขาจะมีการเปิดเสียงละหมาดอ่ะเราฟังจนเราชินหูเราเป็นคนไทยแต่ทำไมเราชอบวันไหนเราไม่ได้ยินมีความรู้สึก มันหงุดหงิดนะไม่มีเสียงนี้มา
ด้วยความที่ครอบครัวเราไม่ได้เป็นครอบครัวที่มีสตางค์เห็นว่าเราก็ประกอบอาชีพมาเยอะแยะมากมาย
จบป สี่ แล้วตอนนั้นไปไปร้องเพลงเชียร์รำวงตามงานนะนะคนนี้ชมว่าเพราะทีนี้เขาพาข้ามอำเภอไปร้องเพลงข้ามอำเภอคืนหนึ่งทั้งคืนเลยนะได้ยี่สิบห้าบาทห้าบาทประมาณ
ค่ะ ร้องทั้งคืนเลยค่ะ
ทั้งคืนเลยได้ยี่สิบห้าบาท
ยี่ยี่ห้านี่น้อยใช่ไหม
มาก
เอามากเหรอมากใช่ไหมในในในยุคนั้นถือว่าเยอะแล้ว
ดีใจมากเพราะเราไม่เคยไม่เราไม่เคยได้ ใช่ เราเคยเอากระป๋องแป้งอ่ะมาเจาะทำเป็นเป็นทางใต้เรียกโกล้งนะออมสินนะครับ
อ่า
เอามาเจาะทำเป็นโกล้งหยอดเหรียญทีละห้าสิบตังค์ได้สามเหรียญนะดีใจมากเลยนะเอามาคลานสันให้น้องได้เรียนว่าเรามีตังค์สามเหรียญเหรียญห้าสิบก็หกสลึงอะนะเคาะแบบเคาะให้น้องได้ยินด้วยความที่เราไม่มีที่บ้านเรามีเลยแล้วทีนี้
ล้างจานก็ล้าง
อายุสักสิบกว่าปีไงก็ไปได้งานร้านก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ในตลาดสดขอให้ค่าตัวต่อเดือนร้อยยี่สิบห้าบาทไปอยู่ได้ วันเดียวละมั้งเพราะว่าถังน้ำที่เขาให้ไปหิ้วถังสมัยก่อนเป็นถังเหล็กนะครับที่ก้นถังที่ไปตักน้ำไปแล้วหิ้วนะเราจะต้องหิ้วแล้วแล้วก้นก้นถังมันก็จะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโดน
อ๋อ
อ๋อ
ตาตุ่มฉีกแบบเลือดอาบเลยอยู่ไม่ได้เลยทีนี้ไปสมัครงานร้านส้มตำไปล้างถ้วยอีกแต่ว่าได้ร้อยห้าสิบเลยนะ
ขูด โอเคขึ้นมานิดนึง
ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว
ออกจากร้านส้มตำเพราะร้านส้มตำนี่ขายอยู่หน้าร้านน้ำชาเราถามเด็กเสิร์ฟในร้านนี้ว่าได้เดือนเท่าไหร่เขาบอกสองร้อยเราก็ลาออกจากร้านส้มตำก็มาอยู่ร้านน้ำชาและร้านน้ำชานี่จะติดกับโรงหนัง
ไม่หาแถวนั้นเลยนะคะพี่นะ
แถวๆนั้นเลย
วนอยู่แถวนี้แหละ
แล้วโรงหนังดาวนี่จะเปิดเพลงเวลาฉายหนังจะเปิดเพลงอินเดียอยู่นั้นแหละและเราก็บ้าอินเดียตั้งแต่อยู่บ้านนอกเลยใช่ไหมที่เต้นเต้นเพลงอินเดียโอ้ถูกใจมากไปอยู่หน้าโรงหนังไปฟังเพลงเดียฟังที่ลำโพงเลยจะเพลงยาโดคิบาราซินิกินีฮยาโดเกกานีฟังแบบ
ค่ะค่ะ โอ้โห
ภาษาอะไรก็ไม่รู้แต่ทำให้ฉันร้องได้เนี่ย
แล้วก็ยืนฟังอยู่อย่างนั้นเหรอไม่ไปกินข้าว
ไม่นอนอยู่โรงร้านน้ำชานี้ได้เดือนสองร้อยฟังเพลงเดียจนฝังใจได้ตั้งหลายเพลงนะร้องเพลงเดียเฮ้ยฉันชอบ แบบนี้แล้วเหรอเนี่ยประมาณนี้นะ
อืม
เฮ้ยไม่หลับไม่นอนมันมีความสุขมากได้ร้องได้เต้นหรือว่าเราทำงานโรงหนังอย่างน้อยก็ใกล้ดาราไม่ใช่ว่า
มีเจอดารา
ดาราเป็นๆนะจอหนังไปสมัครเดินตั๋วเขาจะให้รู้สึกว่าเดือนสี่ร้อยห้าสิบ
โอ
โอ้เริ่ม
้เอาขึ้น
ประมาณ
เยอะเริ่มเยอะ
มาเรื่อยๆนะ
เดินแล้วทีนี้โรงหนังเวลาแต่ละรอบนี่เขาจะให้พนักงานนี่จับบัตรว่า
ค่ะ
ใครจะได้เดินชั้นสิบสองชั้นดีสุดหลังสุดนี่คือราคานะครับสิบสองบาทสิบบาทแปดบาทเราจับได้เลขอะไรเราก็จะขอแลกกับคนหกบาทเพราะเราจะอยู่ใกล้ชิดกับจอหนัง
จออยากอยู่ใกล้
เราใกล้ชิด
อยู่ใกล้
จอ
ดารา
จอ
เราได้ดูดาราแล้วพอเราดูเสร็จเราก็จะหันหน้ามาทางคนดูและให้คนดูดูหน้าเราไว้แต่ตัวเองขี้เหร่มากนะแต่ลืมไปไงว่าตัวเองขี้เหร่ก็จะให้เขาดูว่าดาราแล้วก็จะทำหน้าแบบพ่อเราเต็มที่เลยเออ
หันไปเสมือนกับเราอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ประมาณนั้นเลยปีใหม่บ้างอะไรบ้างเขาจะเลี้ยงเขารู้ว่านี่ร้องเพลงได้พอปีใหม่เราก็ไปร้องเพลงแล้วก็เขาแจกรางวัลให้เงี้ยก็ใจคิดว่า หรือว่าเราอยากไปสมัครเป็นนักร้องยังไม่ทันได้ไปสมัครเลยแม่มาตามบอกว่าพ่อให้กลับไปเรียนศึกษาผู้ใหญ่เรียนระดับสามแล้วทีนี้เพื่อนข้างบ้านเขาจะเรียนระดับสี่แล้วเขาเรียนกลางคืนนะศึกษาผู้ใหญ่ออกจากบ้านเราบ้านเราอยู่อยู่ไกลจากตัวเมืองอ่ะแล้วค่ารถก็เลยแพงพอโรงเรียนระดับสามจะเลิกก่อนใช่ไหมครับหนึ่งชั่วโมงก็ต้องนั่งรอ ญาติพี่น้องที่เรียนระดับสี่ให้เขาเลิกได้ถึงกลับรถพร้อมกันเลยและช่วงรอเนี่ยผมก็จะนั่งร้องเพลงในห้องร้องไปร้องมาก็รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง
เอากลับพร้อมกัน อ่
นามาละ
อืม
า
ชื่อพันนีเขาชื่อเล่นชื่อเขียวสวยไหมล่ะเขาชื่อเขียว
อืม
<laughs> พี่โชเล่จำแม่นมาก
เอาไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวกับชื่อหรอกคนชื่อเกี่ยวก็มีสวยเยอะแยะ
ใช่เขาชื่อเกียวแต่เขาชื่อชื่อจริงเขาชื่อพันนีนั่งนั่งรอระดับสี่ร้องเพลง
อ๋
อ๋อ
ก็นั่งพันนีเขาก็รอเหมือนกันร้องเพลงร้องเพลงนี้พันนีเขาก็มองมองแต่จริงๆตอนนั้นเราอ่ะเฮ้ยแปลกนะทั้งทั้งที่เราเหมือนผู้หญิงนะแต่ทำไมเราไปชอบนะเขามองเราจนว่าเรารู้สึกชอบอ่ะ
อ
ค่ะ
อ๋อเหรอตอนตอนตอนเด็กๆพี่เหมือนผู้หญิงเหรอ
โอ้โหก็โอ้โหนี่เล่าตั้งนานตั้งแต่เต้นอินเดียแล้ว
ไม่อันก็คิดว่าพี่ก็แค่เป็นเป็นผู้ชายที่ใส่เหมือนชอบใส่กระโปรงแล้วก็เต้นแต่ว่า
แต่ส่งพี่โชเล่อ่าอ่าค่ะ
ใช่นั่นแหละชอบแต่งแบบผู้หญิงเลยผ้าแม่นี่ผ้าผ้าเสื้อแม่นี่ไม่ได้เลย
แต่ อ๋อเหรอ
ต้องเอามาใส่ต้องเอามาใส่แล้วก็กระโปรงพ่อนจะตัดเป็นริ้วๆเวลาวิ่งมันจะได้วิ่งตามลมใช่ไหม
พริ้ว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 
อ่าอ่าอ่า
ใช่ฟิว
อ๋อเหรอ
ผ้าแม่ก็จะต้องมาใส
เออ่เออเราแค่ชอบการแสดงแบบนี้
แต่ว่าให้รู้ว่าใจนี่รักเป็นผู้หญิงหรือเปล่าอย่างนั้นใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้คิดอย่างนั้น
อ่าอ่า
ชอบชอบแสดง
เพราะยังชอบผู้หญิงอยู่ตอนนั้นยังชอบผู้หญิง
ใช่ชอบ ก็เห็นเขามองเราก็ชอบมากเลยเวลาร้องเพลงก็เริ่มหันไปเล่นกับเขาบ้างอะไรบ้างนะแล้วพันนี้เขาก็จะขอเพลงนะจนกระทั่งว่ารู้แล้วล่ะต่างคนต่างรู้แล้วว่าชอบกันแต่ว่า มันก็ต้องมีอันอันแยกกันนะเพราะว่า เราก็เขียนจดหมายให้ไปนะเฮ้ยเขาเขียนต่อบ้าวทำให้เขี้ยวรู้จักคำว่ารัก
อือหือ
แล้วบ้าวกำลังจะทำให้เขี้ยวรู้จักคำว่าผิดหวังบ่าวร้องไห้ไม่ฟังใครเลย